วันนี้วันสุดท้ายของทัวร์นกขมิ้นแล้วนะคะนายกเศรษฐาทวีสินค่ะนำคณะรัฐมนตรีไปชมการแข่งขันวัวลานที่ทุ่งนาบ้านท่าศาลาตำบลท่าเสนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
อืม
ประเด็นคือมันมีจังหวะหนึ่งที่นายกขึ้นเวทีปุ๊บเปิดกระดาษแล้วประกาศลั่นกลางลานวัวชนทำเอาคนเขาเฮกันทั้งลานเลย
พี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีทุกท่านท่านรองนายกท่านรัฐมนตรี
นายกพูดอะไรไปฟังกันหน่อย
อันนี้เป็นกีฬาโบราณนะครับของเป็นกีฬาโบราณซึ่ง
ไฮไลท์วันนี้เป็นไฮไลท์ที่ ดูแลตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามีประเพณีนี้มาก่อนขอให้กระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญในการกำกับดูแลการแข่งขันวัวลานให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของบ้านเมืองตลอดจนพิจารณาเสนอขอแก้ไขกระทรวงขยายเวลาการละเล่นจากให้เป็น สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง หกจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันถัดไปครับ
เสียงปรบมือจากใจพี่น้องภาคกลางแล้วครับ
โอ้โหชื่นใจครับ พี่น้องประชาชน
นายกบอกไม่เคยดูมาก่อนเลยมันเป็นการละเล่นโบราณก็เลยอยากให้กระทรวงมหาดไทยไปแก้กฎกระทรวงเลย
เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่
อ่า
ไม่ถือว่ากีฬาโบราณแบบนี้เป็นการพนัน
ทำมาตลอดตั้งแต่วันศุกร์
อืม
และให้ขยายเวลาเปิดลานวัวชนตั้งแต่หกโมงเย็นข้ามไปถึงหกโมงเช้าเลย
เสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์วันที่สี่แล้ว นะครับที่ได้มาเยี่ยมจังหวัดบุรีทั้งหลาย
อื้อฮือ
เท่านั้นแหละเสียงเฮดังลั่นเลยนะคะ
นะครับ ก็เข้าใจว่าวันนี้ไฮไลท์วันนี้เป็นไฮไลท์ที่
ชาวเพชรบุรีนี่กรี๊ดได้กรี๊ดแล้วอะค่ะ
อ่า
ไม่รู้เสียงหนูได้ยินหรือยังนะ
มาก่อนเลยว่ามีประเพณี
อ้าว นับเป็นภารกิจสุดท้ายของทัวร์สี่บุรีของนายกเศรษฐานะคะซึ่งนายกก็บอกว่าตื่นเต้นมากเลยกับกีฬาวัวชนไม่เคยดูมาก่อน
ครับ อืม
ดูไปก็ลุ้นไปค่ะ ก่อนที่จะมาลานวัวชนเนี่ยตอนเช้านายกไปชมการบริหารจัดการน้ำเสียโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนะคะแล้วก็ไปติดตามโครงการขยายสนามบินหัวหินรองรับเที่ยวบินระหว่างประเทศด้วยก็กำชับเลยว่าต้องเร่งให้เสร็จทันไตรมาสสี่เพื่อรองรับไฮซีซั่นก็คือปลายปีนี้
ครับ
แล้วก็เตรียมเปลี่ยนชื่อสนามบินด้วย จากสนามบินหัวหินเปลี่ยนเป็นสนามบินเพชรหัวหินเพราะสนามบินนี้จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาจากจังหวัดเพชรบุรีด้วยก็รวบกันไป
อืม
สำหรับทัวร์นกขมิ้นสี่วันสามคืนของนายกเศรษฐาถามว่าได้อะไรกลับมาบ้าง สรุปมาให้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ วันแรกอันดับแรกนะคะอันดับแรกเลยได้ไปไหว้พระค่ะไปสี่วัดด้วยกันทั้งวัดป่าเลไลวรวิหารวัดเขาเทียมที่สุพรรณบุรีวัดวังวิเวการามกาญจนบุรีวัดศรีสุริยวงศารามวรวิหารราชบุรี อย่างที่สองได้ไปดูการบริหารจัดการน้ำทั้งที่สุพรรณบุรีติดตามแก้น้ำท่วมซ้ำซากแก้มลิงที่ตำบลบางแพรกดูจัดการน้ำเสียโครงการแหลมผักเบี้ยที่เพชรบุรีและติดตามโครงการป้องกันน้ำท่วมชุมชนบ้านลาด อย่างที่สามได้ไปดูอุตสาหกรรมโคนมการค้าชายแดนด่านเจดีย์สามองค์ชมตลาดกลางผักที่ควบคุมการขนส่งสินค้าประเภทผักหนึ่งในสามของประเทศได้มอบนโยบายขยายสนามบินหัวหินให้เสร็จทันไตรมาสสี่และเปลี่ยนชื่อเป็นสนามบินเพชรหัวหิน อย่างที่สี่ ทางด้านการท่องเที่ยวได้ไปชมโรงงานผลิตโอ่งอุทยานเขาหินเขางู แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนชื่อสนามบินหัวหินเป็นเพชรหัวหิน ได้ไปชมการแข่งขันวัวลานที่จะเปิดให้แข่งขันกันอย่างถูกกฎหมาย อย่างที่ห้า ได้กินอาหารอร่อยๆ เพราะแต่ละจังหวัดก็พยายามคัดสรรของดีของขึ้นชื่อมาให้นายกได้ชิมได้กินกันหมด ถามว่าคุ้มค่ากับงบประมาณไหมสี่วันสามคืน แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเลยค่ะ
อ่า แต่วัวชนนี่เขาจะเป็นหนึ่งในกีฬาพื้นบ้านอ่ะวัวชนไก่ชนมีมวย
ใช่ก็จะมีวัวชนอ่าใช่แล้วก็มวย
ก็ต้องขออนุญาตแต่ท่านนายกก็อยากจะให้เวลามันขยายเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ อ่าก็ถือเป็นการเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านก็แต่ว่ามันก็ต้องออกกฎมาให้ครอบคลุมแล้วก็ดูแลให้มันอยู่ในระเบียบเรียบร้อยด้วยที่นายกบอก
อืม ครับ ต้องขออนุญาตกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ใช่ค่ะ